สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการซ่อมคอมเก่านะคอมพิวเตอร์เก่าเครื่องเก่าเครื่องนานแล้วคืออาการประมาณ เปิดติดนะครับเปิดติดพัดลมหมุนแต่ไม่ขึ้นภาพนะครับหรือติดติดดับดับหรือติดแล้วก็ค้างอะไรประมาณนี้นะเกิดจากคอมเก่าไม่ได้ใช้นานบ้างหรือว่า มีอาการมานานแล้ว นะครับ อาการแบบนี้นะฮะ ถ้าผมเช็คแล้วเป็นที่เมนบอร์ดนะครับเพราะผมเช็คอย่างอื่นหมดแล้วนะเช็คแรมเช็คฮาร์ดดิสก์ power supply ใช้ได้นะครับ เหลือเมนบอร์ดกับ CPU นะครับผมถ้าเพื่อนๆเช็คแล้วมันเป็นอาการประมาณนี้เหมือนกันเราแรมไปเช็คแล้วฮาร์ดดิสก์ใช้ได้ power ใช้ได้แล้ว ต่อไปก็จะเป็น บอร์ดนะฮะผมหรือที่เรา ยังไม่ได้เช็คนะครับคือผมจะมา แนะนำวิธีการซ่อมบอร์ดนะครับผมบอร์ดเก่านะ มันเก่านะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องถอดเมนบอร์ดออกมาก่อนนะฮะ ผมถอดเมนบอร์ดออกมานะ เมื่อกี้ผมลืมเปิดให้ดูว่าเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนว่าเครื่องไม่ติดจริงๆเนี่ย เปิดติดนะเปิดติดพัดลมหมุน power หมุนทุกอย่าง ใช้งานได้ครับแต่ว่าไม่ขึ้นภาพนะฮะ ไฟไม่เข้าไฟไม่ขึ้นภาพผมต่อจอแล้วนะ ไม่ขึ้นแบบนี้นะฮะอาการ แต่บางทีก็ติดแต่ว่ามันค้างอย่างนี้ครับก็เหมือนกันครับ อาการคล้ายๆกัน เคลียร์ถ่านไบออสแล้วก็ยังไม่ติดนะผมทำทุกอย่างแล้ว อันนี้ก็คือชัดเจนแล้วเป็นที่เมนบอร์ดนะเดี๋ยวไปดู วิธีซ่อมกัน จะแกะออกนะแกะออกตามที่คุยไว้ ที่จะแกะออก แกะออกให้หมดนะครับ ให้เหลือแต่เมนบอร์ด CPU แกะออกด้วย นะครับ ไปดูขั้นตอนต่อไปครับ ครับผมขั้นตอนต่อไปเรา เอามาล้างน้ำ นะครับ จุ่มน้ำน้ำนี้ผมใส่ซันไลนะ ใส่ซันไล แล้วก็ จุ่มลงไปแช่น้ำแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะ แต่เอาอุปกรณ์อื่นๆออกให้หมดนะครับผม จุ่มน้ำแช่ไว้แบบนี้เลย ผมแนะนำแช่ไว้สัก คืนนึงก็ได้ครับ พรุ่งนี้ ค่อยมาดูกันใหม่ครับ ถ้าเราแช่น้ำข้ามคืนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมอาจจะลืมแจ้งไปอีกอันนึงครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่แกะฐานไบออสออกนะฮะ ต้องแกะออกด้วยนะครับ ทุกอย่างเลยครับ ต้องแกะออก ก็ใช้แปรงครับ แปรงสีฟันครับ ขัดทำความสะอาด จุดที่เราคิดว่า มันมี คราบออกไซด์คราบเกลือต่างๆนะฮะ ขัดให้สะอาดนะ ผมแนะนำขัดให้ละเอียดนะครับผม ขัดทุกจุดนะครับ แต่ว่าถ้าผมทำคลิปนี้กลัวคลิปมันยาว ผมก็จะ บอกขั้นตอนเฉยๆนะครับ เพื่อนๆก็ไปขัดเอาให้ละเอียด ด้านหลังด้วยนะครับ ด้านหลังพวกนี้ ประมาณนี้ครับ ขัดให้สะอาดแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่านะครับ น้ำสะอาด ตัวนี้เรา ใส่ ซันไล ของผมเนี่ยผม อาจจะมีผงซักฟอกด้วยนะ ซันไลผมหมดนะ ผมเลยผสม2อย่างเลย แต่ผมแนะนำนะ ใช้ซันไลนะ ซันไลจะออกดี แช่ข้ามคืนครับ โอเคครับ เดี๋ยวผม ตัดตรงนี้ออกแล้วกัน เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปขัดต่อนะ ให้ละเอียดแล้วจะบอก เดี๋ยวผมจะบอกขั้นตอนต่อไปนะ ก็ไปตากแดดนั่นแหละครับ ตากแดดให้แห้งสนิท ให้แห้งสนิทเลยนะครับ แนะนำก็ตากเช้าจนเย็นเลยนะฮะ เพราะว่าเราก็ทิ้งไว้คืนนึงใช่ไหม ตอนเช้ามาเราก็ขัด แล้วก็ทิ้งไว้ตอนเย็นเลยนะฮะ ใครมีเครื่องเป่าก็เอามาเป่าน้ำออกก่อนนะครับผม แต่ผมแนะนำการเป่านี่ต้องระวังนิดนึงนะครับ อย่าเป่าแรงเกินไปเพราะว่า แรงเกินไปมันอาจจะมีคลิปอะไรหลุดได้ อันนี้จะเป็นของ AMD นะครับ AMD มันจะไม่มีขาสล็อตต่างๆนะฮะตรงนี้ มันจะเป่าได้หรือขัดได้แต่ถ้าเป็นของ Intel ห้ามขัดนะครับ ในนี้ในสล็อต เพราะขามันจะหักหมดเลยระวังนะครับ ผมแนะนำดูคลิปให้จบก่อนค่อยไปทำเองนะครับผมระวังเลยฮะ นำไปตากแดดครับผมวางตากแดดทิ้งไว้เลย ระวัง ฝนด้วยแล้วกันครับ แต่ผมเน้นย้ำอีกทีนะครับต้องเป็นบอร์ดเก่าที่หรือเครื่องเก่าคอมเก่าที่ไม่มีประกันหรือเมนบอร์ดที่หมดประกันแล้วคือหรือเมนบอร์ดที่เรายังไงเราก็ทิ้งอยู่แล้วครับ ลองมาทำดูก่อนซื้อใหม่ครับผม ก็ลองทำดูแต่ถ้ามีประกันผมห้ามนะครับเอาไปเคลมนะครับ หลังจากที่เราตาก ไว้แล้วนะครับน่าจะแห้ง โอเคแล้ว เราไปประกอบกันครับนะฮะ ผมมาประกอบแล้วครับ ผมจะยังไม่เอาใส่เคสนะครับเพราะผมจะประกอบ test ด้านนอกก่อน เพราะผมมี power supply แยกอยู่แล้วแล้วก็ อุปกรณ์ก็จะมาคอมที่อุปกรณ์ที่จะทำให้เครื่องเปิดติดนะครับมันจะมี CPU ในนี้นะฮะ เป็นบอร์ดที่เราไปทำความสะอาดมาตากแห้งแรม ถ่านไบออสผมยังไม่ใส่นะครับสำคัญคือซิลิโคน CPU ผมก็ยังไม่ใส่นะเพราะนี้ test ก่อนถ้าติดก็เดี๋ยวเอาใส่เครื่องกันครับ เดี๋ยวมาเปิด test กันครับ เปิดไฟแป๊บนึงครับ โอเคไฟเข้าแล้ว ลองดูครับว่าจะติดไหม โอเคเปิดติดครับขึ้นภาพหรือเปล่า อีกเหมือนเดิมนะ power supply หมุน โอเคครับผม ขึ้นภาพครับ เป็นอัน ขั้นตอนแรกเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปคือถ้ามันชัวร์นะมันอาจจะมีอาการค้างครับต่อไปเราก็ประกอบใส่เครื่องแล้วก็ test boot Windows ใช้งานดูถ้าไม่ค้างก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วก็ใส่ถ่านไบออสกลับด้วยนะครับทุกอย่างประกอบกับที่เดิมหมด ก็ถือว่าเรียบร้อยครับ ประมาณนี้ครับ ใช้ได้จริงนะครับผมทำมาหลายอันแล้วเมนบอร์ดแต่อาการ ต้องดูนะอาการบาง ต้องไม่บอร์ดไม่ไหม้นะบอร์ดไหม้ไม่ได้นะบอร์ดช็อตชิปหลุดพวกนี้ไม่ได้นะต้องเป็นอาการเป็นคราบเกลือคราบออกไซด์นะครับถึงจะได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรียบร้อยนะผมประกอบผมขั้นตอนต่อไปจะไม่ได้ทำให้ดูนะว่า test ต่อไปจะเป็นยังไงผมจะทำแค่ให้เปิดติดนะครับโอเคครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ